สวัสดีครับสำหรับคนที่มาเห็นคลิปนี้นะครับเช่นเดิมครับผมอาจารย์ฤทธิชัย โอม เวทเฮงปัง วันนี้จะมาดูดวงเรื่องการเงินสำหรับวันที่ 23 เดือน 9 ปี 64 นะครับเช่นเดิมครับ 3 กอง เลือกเอานะครับ 1 2 และ 3สำหรับกองที่ 1 นะครับ มาดูกัน การเงินของคุณมีให้เข้ามาเลือกนะครับแต่อยู่ที่ว่าคุณจะเลือกหรือไม่นะครับ ถ้าคุณเลือก คุณได้เงินเยอะแน่นอนจากการเลือกครั้งนี้นะครับ แต่ การเลือกของคุณน่ะยัง 50-50 อยู่ คุณตัดสินใจยังไม่ได้ครับอารมณ์คุณยังไม่แน่นอน ให้เลือกนะครับ ถ้าคุณเลือกได้จะทำเงินให้คุณได้เยอะมากครับสำหรับกองที่ 1สำหรับกองที่ 2 นะครับ การเงินของคุณโอเค ในเรื่องของการจะใช้เงินเรื่องบ้านหรือเรื่องรถ หรือเรื่องการเดินทางยังไงคุณต้องได้ใช้เงินตรงนี้แน่นอนครับ เป็นโอกาสของคุณเข้ามาแล้วที่คุณจะได้ใช้ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ถูกเลือกให้ใช้แล้วครับถ้าคุณจะต้องซื้อบ้าน เพราะฉะนั้นเจ้าที่ ดีครับไม่ต้องห่วงถ้าเป็นในเรื่องของบ้าน ไม่มีทางเลือกครับยังไงคุณต้องซื้อครับ สำหรับกองที่ 3 นะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน อ้าวการเงินของคุณ จะหมดเปลืองไปกับเด็กนะครับ จะต้องใช้เงินไปกับเรื่องของเด็ก เพราะฉะนั้นให้ระวังในเรื่องการโดนหลอก หรือในเรื่องของการให้ยืมเงินถ้าเขามาบอกว่ายืมเงินไปค่าเทอมลูกค่านู่นค่านี่ค่านั่น ไม่ได้คืนแน่นอนครับ แต่คุณยังไงแล้วแต่ คุณต้องได้ทำกับเด็กนะครับแต่ว่าไม่ใช่ไกลตัวเป็นเด็กไกลตัวนะครับ เพราะนั้น โอกาสของคุณเข้ามาในเรื่องของโชคเพราะฉะนั้นสำหรับกองนี้ให้ทายขอทายว่า คนที่เลือกกองนี้พรุ่งนี้คุณดวงดีแน่นอนครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับอะไรที่มันไม่ดีนะครับขอให้มารายหายไปนะครับมีแต่เรื่องดีๆมีสิ่งดีเข้ามานะให้มีเงินมีทองมีข้าวมีของไหลมาเทมานะครับขอให้ทุกคนโชคดีในวันพรุ่งนี้ให้ได้เงินหมื่นให้ได้เงินแสนเงินล้านกันทุกคนครับสวัสดีครับ